มันมีวลีแม่ผมอยู่คำหนึ่งว่าเดิกดื่นกลางคืนตีอย่างนี้ยังไปตีไปเหี่ยววุ่นแฮมวันผมก็เลยว่าอ๋อถ้าเอาไปเล่นไปเหี่ยวมันคงจะมีไอเดียลูกเล่นไออย่างที่เกิดขึ้นมากกว่านี้ลองมาคอนเทนต์นี้ดูมาวันแรกกลัวกลัวมาก ผมนายทัชพลเสาวสุนชื่อเล่นชื่อวิทย์ก่อนหน้านี้คือผมทำเป็นดีเจร้านอาหารอยู่แล้วพอดีประสบปัญหาเรื่องโควิดหาทางออกบ่เจอ แต่ก่อนผมทำงานสองอย่างคือกลางวันขายของตามงานต่างๆและกลางคืนผมเป็นดีเจร้านอาหารแล้วโควิดเข้าปุ๊บวงการบันเทิงนอกอันดับแรกการขายของตามงานต่างๆก็นอกมาตัวอันดับสองแต่รายจ่ายยังคงมีอยู่ผมมีลูกสองคนลูกผมก็ยังกินขนมอยู่ผมมีค่าเน็ตค่าไฟค่าโทรศัพท์ค่าต่างๆที่ผมยังต้องจ่ายอยู่แล้วรายได้เขาบ่มีมานั่งคิดนอนคิดเอ๊ะไปทำยังไงไล่ขายของสดอยู่บ้านถ้าเป็นผู้หญิงเขาใส่เสื้อผ้าโป๊ะๆหน่อยมันจะได้ขายแต่นี่เขาเป็นผู้ชายเขาจะมาไล่ขายหาคอนเทนต์อย่างไรให้มันได้ไล่ขายก็เลยคิดว่าอ่ะไล่ขายที่บ้านแล้วก็ตีกลองตัวเองก็คนดูก็ประมาณสักยี่สิบคนนั่นแหละแล้วก็จุดเริ่มมันก็เริ่มเริ่มเริ่มมาเรื่อยๆ ผมทำเพื่อหนึ่งภาวะสังคมบีบผมบีบผมเพราะว่าผมมีรายจ่ายแต่รายรับผมบ่มีผมเลยมาทำตรงนี้นี่คือจุดประสงค์แรกจุดประสงค์ที่สองคือทำไปแล้วมันก็แบบบ่ได้ไปรบกวนไผซึ่งผมก็ขออนุญาตผู้ใหญ่บ้านขออนุญาตสัปเหร่อขออนุญาตกรรมการหมู่บ้านอย่างทุกที่ที่ผมไปและเปิดการอนุญาตตัวเองแล้วผลประโยชน์ที่สามคือเราได้เป็นจุดศูนย์กลางในการช่วยชาวบ้านขายของอ่าบางร้านบางบ้านเปิดบ่ได้ขายอย่างเลยเนี่ยตั้งแต่โควิดมาเนี่ยไอ้แม่บ่ได้ขายไข่กำเตี่ยแล้วมีไผฮู้จักแม่เลยเล่าไก่แม่เนี่ยไข่เหลือเบ้อเลยแล้วมาทำจี้ปุ๊บอ้าวแม่คนนี้เป็นขายไข่นะครับเอามีคนฮู้จักร้านคนนี้ขึ้นมาเปิ้นได้ขายไข่ แต่ก่อนรายได้ดนตรีได้คืนสามร้อยอ่าเพราะเป็นดีเจแล้วก็รายได้ขายของต่อวันมันก็วันละห้าหกร้อยแต่ปัจจุบันนะผมมาทำตรงนี้บางวันผมก็ได้ห้าร้อยบางวันผมก็ได้ยี่สิบบาทเขาโอนมาเขาใช้เศษในบัญชีของเขาในการโอนให้น้ำใจเขาบางคนเขาก็มีน้ำใจโอนให้ร้อยสองร้อยแล้วแต่แต่ปัจจุบันน่ะก็ถือว่าดีกว่าบ่มีรายได้อย่างเลยเขาก็เอาวันที่ได้เยอะมาเฉลี่ยกับวันที่ได้น้อย ผมบ่เคยเจอผมเลยบ่เชื่อบางคนคิดว่าเอ้ยต้องไปไหว้หลังทรงคนนั่นต้องไปไหว้หลังทรงคนนี่ต้องไปจานจี้แต่ทำไมพ่อแม่ที่บ้านเขาบอกไหว้อะพ่อแม่ที่บ้านเนี่ยสำคัญที่สุดถ้าเขาไหว้พ่อแม่ที่บ้านเนี่ยเป็นพระผู้ยิ่งใหญ่ที่สุดแล้วเป็นผู้มีพระคุณกับเขาที่สุดแล้วไอ้สิ่งที่เห็นแน่นอนคือตอนเนี้ยกระดูกยังอยู่ในห้างอยู่เลยเขาจัดงานศพเขาเผาไปบอกว่าสิ่งที่เหลืออยู่ในห้างคือกระดูกมันไม่ได้มีไอ้อย่างที่เป็นไสยศาสตร์เลยมันมีแต่วิทยาศาสตร์ล้วนๆบางคนคิดว่าในมุมมืดท่านน่ะมันต้องมีผีแล้วถามว่าเขาว่ามาเขาอ่ะคือไผ่แล้วเขาเคยเห็นหรือยังนี่คือคนสมัยใหม่ถ้าเขามัวแต่ไปกราบไปไหว้มันเหมือนคนยุคหินคนยุคหินที่เห็นฟ้าผ่าข้างแรกแล้วก็ไหว้ไฟอ่ะผีบ่มีแต่ยุงอ่ะกับแมงป่องอ่ะมี ในความคิดของผมคือเราทำเพื่อทุกคนพื้นที่นี้จะไม่น่ากลัวอีกต่อไป ถ้ามีผมคนนี้ ฝากเพจป่าช้าแดนนะครับ พิมพ์เข้าใน Facebook เลยป่าช้าแดนภาษาไทยนะครับเนาะแล้วก็จะเจอผมอยู่ในฮันทุกวันเลยผมจะอัปเดตเพจทุกวันฝากไว้ตัวครับ